สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตประจำสัปดาห์นี้กันนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่มันเข้ามาบ้างครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
เป็น ป้าก็ขาย ยูกิเล่สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โดยกิจกรรม Black Friday นะครับ เข้ามาแล้วนี่ครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ในส่วนของโบนัส top up นักทำประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีของรางวัลให้เรานะครับผม เหมือนกับว่าจะต้องใช้ อ่า เอฟ ซี Point นี่แหละนะครับ อยู่ที่ เอ่อ ห้าพัน นะครับ โอ้โห ถ้าใช้ ห้าพัน นี่คือ มาเชลโนรอเราอยู่ที่ประมาณ ห้า ตัว ไม่รวมเพชรนะครับ เพชรอีกเท่าไหร่เนี่ย โอ้ เพชรอีกเยอะนะ ทุกคน เออ เนี่ย ปลดล็อกโบนัสเมื่อคุณซื้อแต้ม เอฟ ซี Point นะครับ ห้าพัน เท่านั้นนะครับ ก็ได้มาเชลโนไปเลยนะครับ ห้า ตัว โอ้โห น่าสนใจมาก อ่า ฝากร้าน Double P ด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ อ่า ยั่วๆแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงแลกเปลี่ยนก่อนแล้วกันครับ เข้ามาที่แลกเปลี่ยนครับ จะเห็นนี่เลยครับผม นักเตะบาลงดอร์คนล่าสุดนะครับ นั่นก็คือโรดี้นะครับ มาให้แลกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันดีกว่าว่า อ่า ใช้อะไรแลกกันบ้างครับ โรดี้ล่างนี้จริงๆคือ ร้อยเอ็ด นะครับ แต่ว่า อี เอ เขาแบบ อ่า อัดเม็ดมาให้เป็นเม็ดม่วง มันก็เลยเป็น โอ วี อาร์ ร้อยสี่ นะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ เออ ก็ประหยัดมาเชลโนไปได้หลายตัวอยู่นะครับ อ่า โอ้โห ใช้ หนึ่งร้อย นะครับ ใช้นักเตะ อ่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย หนึ่งตัวนะครับ เก้าสิบเก้า สองตัวนะครับ เก้าสิบแปด สามตัว เก้าสิบเจ็ด สามตัว โอ้โห อ่ะ ลอง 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 ลองบวกเล่นๆนะ มีเฉยเลย <laughs> มีหมดเลยนะนี่ โอ้โห เอาวะ ไม่เอา เราไม่เอาอ่ะ ใครเอา เอา <laughs> อ่ะโรดี้ประมาณนี้ครับอันนี้คือกดแรกให้ดูนะว่าเอ้ยประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว มาเชลโน่สองตัวนะครับเก้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าต่อเวลาพิเศษอันนี้ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตรงนี้ยังเหมือนเดิม อ่าในส่วนของนักเตะก็ยังเท่าเดิมครับ โอ วี อาร์ สูงสุดคือเก้าสิบสี่นะครับ ตัวที่เก้าสิบหกนะครับเก้าสิบสี่ต่อด้วยเก้าสิบหกนะครับประมาณนี้ อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม มาดูตรงกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับกิจกรรมนักเตะบัลลงดอร์นะครับที่เป็น สัปดาห์ที่สองนะครับเข้ามาแล้วนะครับเราไปดูตรง หน้าหลักกันดีกว่านะฮะ นี่ตรงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร นี่กดตรงนี้ไปก่อนดิ แล้วเริ่มอะไรเอ่ย เอาละโอ้อ๋อรับตั๋วรับตั๋ว แสดงว่าเดี๋ยวนะ อันนี้คือรับตั๋วของสัปดาห์ที่สองนะครับอันนี้คือเฮ้ยมี เอาละกิจกรรมหัวร้อนมาแล้วพลังงานสิบสอง หก เฮ้ย เอาละกิจกรรมหัวร้อนมาแล้วครับผมถ้าได้สิบสองนะฮะ แสดงว่าเล่นได้ทุกวัน ไม่มี limit นะครับจนกว่าเราจะชนะได้นะครับผมอันนี้คือยังไม่ไต่ rank นะต้องบอกไว้ก่อนครับคือหลังจาก re-rank เนี่ยยังไม่ไต่ rank เลยครับดังนั้นแต้มเท่าเดิมนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนอ่ะก็คือพูดง่ายนะ ถ้าไม่เล่นอันนี้นะครับก็เล่นอันอื่นก็ได้นะครับถ้าแบบชิวๆเลยก็ตรงนี้เลยนะฮะ สามารถเล่นได้สูงสุดอยู่ที่เก้าสิบเก้าครั้งเลยนะครับตรงนี้ นะก็มารับตรงนี้แหละนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูซิสัปดาห์แรก สัปดาห์แรกยังรับได้อยู่ไหมถ้าสัปดาห์แรกรับได้อยู่แสดงว่าเอาละ เดี๋ยวอันนี้คือสัปดาห์แรกแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม อ่า ไม่แล้วนะครับ สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองคือไม่มีแล้วนะครับคือพูดง่ายๆนะว่าตั๋วรับตั๋วโหวตเนี่ยได้แค่ ครั้งเดียวนะครับคือวันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทีแรกนึกว่าแบบสัปดาห์ที่หนึ่งจะแยกไปสัปดาห์ที่สองจะแยกไปก็คือสามร้อยต่อวันไม่ใช่นะครับอันนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็คืออันนี้แหละนะครับ อานักเตะนะครับในสัปดาห์ที่สองจะเป็นใครบ้างนั้นนะครับในเส้นทางสุดท้ายนะครับก็อันนี้ก็ฟานเดเบกนะครับก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงบาลงดอร์สองพันสิบเก้านะครับ ต้องบอกเลยนะว่าน้องแบบเกือบจะเกิดแล้วนะพอย้ายมาแมนยูนะครับคือแบบไม่เข้ากับระบบนะครับก็ เป็นอันแยกย้ายไปนะครับฟานเดเบกน่าเสียดายนะครับ อ่ะดอนนารุม่านะครับได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าดันกิชนะครับหนึ่งเก้าแปดสามนะครับโอ้ ก็ได้อันดับสองนะครับอ่ะอันนี้ก็มีรายละเอียดให้เราได้ได้ความรู้เหมือนกันครับบูตากินโยนะครับได้ที่สามนะครับในปีหนึ่งเก้าแปดหกแล้วก็หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับ อ่ะก็มีสองคนนี้ครับมีสองทางให้เลือกนะครับสไตรเกอร์เอาใครนะครับดันกิสหรือบูตากินโยแล้วแต่เราเลยนั่นเองครับ อ่ะตรงนี้ก็ทำกิจกรรมนะ ของรางวัลต่างๆตรงนี้ก็จะมีของเหมือนกันนะครับ รางวัลตรงนี้ อ่า อันนี้คือสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นฟานบาเทนแล้วก็บักโจนะครับ ให้เราเลือกสรรใช้ สี่พันแปดร้อย มั้ง อ่า ใช้แต้มเดิมนะครับ สี่พันแปดร้อย นะครับ ใครที่ยังไม่แลกในสัปดาห์แรกนะครับ อ่ะ ดูสัปดาห์ที่สองอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้ายังไม่พอใจนะครับ มีอีกสองสัปดาห์ให้รออยู่นะครับ เก็บแต้มไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบอะไรนะครับ ตรงนี้เหมือนจะมี limited นะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับ ร้านค้าปกตินะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็น Milestone ที่เราใช้ point ตรงเมื่อกี้เนี่ยครับ ตัวบาลงดอร์เมื่อกี้เนี่ยครับ ใช้ถึง หมื่นห้าพัน ก็จะได้เกียรติยศสีทอง แล้วก็มาเชลโนไปนะครับ อ่ะ เรามาดูในหน้าแกลเลอรี่สัปดาห์ที่สองกันบ้างหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห นี่เลยฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูในเรื่องของ stat อีกทีใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า อี พี นี้เราพูดในเรื่องของการอัปเดตก่อนแล้วกันครับ อ่ะ นักเตะที่เข้ามาคร่าวๆแล้วกันนะครับ มีคริสเตียโนโรนัลโดครับ บักโจ ฟานบาเทนนะครับ หนึ่งร้อยห้า วีเอล่านะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยห้า โอ้โห เอา เอาหนึ่งร้อยห้าก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ มีโรดี้นะครับ เจ้าของบัลลงดอร์คนล่าสุดนะครับ กาก้านะครับผม ลุยฟิโก้นะครับ เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะครับ วีเอล่า ฟิลิปลามนะครับ อารันเชเลอร์นะครับ อ่า มาเชลเดชายยี่นะครับ อ่า เวลลี่ชไนเดอร์นะครับ แฟรงค์ไรการ์ดนะครับ โรเบิร์ตบิแลสนะครับเตอร์สเตเกน ลูดี้โฟเลอร์ ไม่ใช่ <laughs> ฟิลโฟเดน โฟเลอร์มาจากไหนแล้วเนี่ย อ่ะ มาร์ควินยอสนะครับ แล้วก็บุสเกตนะครับผม อ่ะ สัปดาห์ที่สองคือแบบ เขาเรียกว่า โอ้ ไฟลุกแน่นอนครับ คือทุกนักเตะทุกคนนะครับ ที่แบบมีความน่าใช้มากๆเลยนะครับ นี่ยังไม่รวม อ่า อ่า โรนัลโด อาร์ เก้า นะครับ ที่ไม่รู้จะมาสัปดาห์ที่เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแค่สัปดาห์ที่สองก็ โอ้โห อยากจะมีไว้ครอบครองหลายๆตัวมากๆเลยนะครับ นะ ในเรื่องนี้ก็ไปดูราคานักเตะในตลาดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ กิจกรรมต่อมานะครับ มีกิจกรรมใหม่มาด้วยนะครับผม มาที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ โหมด Challenge นะครับ โหมด Challenge ของเรานะครับ มีตรงนี้มาครับ เป็นกิจกรรม Challenge Black Friday ซึ่งน่าสนใจสุดๆนะฮะ ของรางวัลเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ อัญมณี เจ็ดพัน นะครับ อ่า มาเชลโน่นะครับ สองตัว เงินอีก หกล้านนะครับ อื้อหือ อ่า เข้าไปดู อ่า รายละเอียดสิ รายละเอียดนะครับ เจอกับบอทนั่นเองฮะ อ่า ชิวๆอยู่แล้ว เรื่องบอทเนี่ย เก่งกับบอทเหลือเกินนะฮะ หมายถึงเราเนี่ย เก่งกับบอทเหลือเกิน <laughs> อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มีตรงอื่นๆด้วยนะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เอ่อ บันทึกเหตุการณ์ นี่ ตรงนี้เลยครับผม Daily Chronicle นะฮะ อันนี้คือยัง ยังมีเหมือนเดิมนะครับ Iron Chronicle อ่า Icon อ่า ตรงนี้แหละนะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไร แล้วก็เนี่ย Daily Chronicle นะครับ อ่า จากที่ไปดูคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ คือการจะแลกนักเตะ อ่า การจะแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ต้องใช้ของนะครับ มันจะมีอย่าง อ่า อย่างเช่น อ่าเดี๋ยวเราไปดูโทเค็นสากล โทเค็นสากลนี่คือต้องใช้จิตวิญญาณสีน้ำเงินที่หกสิบนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวไปเก็บของก่อน เดี๋ยวมันมีของตรงนี้จิตจิตวิญญาณอะไรพวกนี้เนี่ย ค่อยเอามาแลกเป็น U นะครับ U โทเค็น อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะสนใจนะก็คือมาเชลโน่นั่นแหละนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยน คือการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะจะใช้นักเตะเบอร์หก เบอร์แปด แล้วก็เบอร์สิบนะครับ อย่างละสองตัวนะครับ ถามว่าสองอ่า อ่า นักเตะเหล่านี้มาจากไหนนะฮะ มาจากการทำกิจกรรมนะครับ ตรงนี้เลยฮะ นี่ ตรงนี้อ่านเลยนะครับ คือเปิดตรงนี้ไปนะครับ เปิดตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับได้เบอร์สิบมานะครับ ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ในการที่จะเอาเบอร์สิบ เบอร์หก เบอร์แปด อย่างละสองคนเนี่ยมานะครับ ซึ่งเบอร์สิบนะครับ เขาบอกว่าเป็นเดนิสเบอร์แคม แต่ไม่ใช่ร่างร้อยเอ็ดนะ เป็นอีกร่างหนึ่งนะฮะ เบอร์แคมร่างนี้ครับ คือเราเป็นเล่น skill game นี่แหละนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะรับของรางวัลตรงนี้ครับ เป็น reward ตรงนี้ครับ เป็นนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ หัวใจของเบอร์สิบ นี่ตรงนี้เลยครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับ หรือว่าสิ่งที่เอาไปแลกมาเชลโน่นี่แหละนะครับ เบอร์สิบ สองอันอะไรประมาณนี้นะครับผม เออ ตรงนี้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับ พูดง่ายๆว่ามีอะไรให้เราได้ใช้เวลากับเกมนี้มากขึ้นแน่นอนฮะ โอ้ อันนี้ก็ไปอย่างละหลายนาทีแล้วนะ <laughs> ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ใครที่ ร้อนรนใจกับมาเชลโน่สามารถเติม เอฟ ซี Point ห้าพัน ได้มาเชลโน่ล้นๆไปเลยนะครับ ใครที่รอรอได้หรือสายฟรีนะครับ ก็นี่แหละครับ ค่อยๆเก็บนะ นี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับผม นี่มันมีหก แปด สิบนะตอนนี้ แต่ไม่รู้เจ็ด เก้า สิบเอ็ดนี่คือใครเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็แลกได้นะ โอ้ แต่ว่า ใช้ตรงนี้เลยฮะ นี่ ใช้เยอะเหมือนกันนะ ใช้เบอร์สิบสามนะครับ นี่นี่ โอ้โห อย่างหลังๆนี่เกมนี้เริ่มเริ่มเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกี่ยวกับเกมฟุตบอลแล้วล่ะนะครับ เกมเก็บของ <laughs> เออ เออ เอา มา ต่อนะครับ มาต่อกันที่ตรงไหนที่ยังไม่คุย อ่า ในส่วนของร้านค้าแล้วกันนะครับ อันนี้ผ่านไปแล้วนะ มาที่ร้านค้าแล้วกันนะครับผม ร้านค้านะครับ อ่า ก็จะมี อ่า แพ็คต่างๆที่เข้ามานะครับ อ่า แพ็คในสัปดาห์นี้จะเป็นกล่องบัลลงดอร์ซีนะครับผม อ่า ซึ่งบัลลงดอร์ซีมีตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมีตรงนี้ครับ ตรงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ที่เปิดไปแบบ ประมาณนี้นะครับ การันตี หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยห้า หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ อ่า ใช้อยู่ที่ครั้งละ หนึ่งพัน นั่นเองครับ โอ้ ได้มาเชลโน่สามตัวด้วยนะ ถ้าเปิดครบนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับ มีโอกาสที่จะได้ลุ้นของนักเตะหลายๆตัวนะครับ อ่า ตรงนี้ อ่าตรงตรงนี้นะครับยังไม่มีนะ คือข้อเสนอพิเศษบัลลงดอร์ B เนี่ยยังไม่เข้ามา เอ้ยโทษทีบัลลงดอร์ C ยังไม่เข้ามานะครับ ถ้าเปิดตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นเซตเดิมนะครับ หน้าตาหน้าตานักเตะจะเป็นเซตเดิมนะครับ อ่าบัลลงดอร์ C ยังไม่เข้ามานะครับต้องอาจจะต้องรอดูพรุ่งนี้มะรืนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ยังเป็นของ B อยู่นะครับอย่าไปหลงเปิด หรือใครต้องการ B ก็เปิดตรงนี้แหละนะครับ แต่ C เนี่ยยังไม่เปิดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ในส่วนของ C ประมาณนี้นะครับผม ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาคุยในเรื่องของ Black Friday กันดีกว่านะครับ Black Friday นะครับอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็คที่เอาไว้ขายให้กับเรานี่ครับอ่า ตรงนี้อุ้ยเก้าสิบห้าถึงเอ้ยน่าสนใจนะ Black Friday ต้องไปดูเรทการออกอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เจ็ดสองเก้านะครับหนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยห้านะฮะ อันนี้คือแบบเปิด ไปเลยแต่ว่านักเตะไม่สามารถขายได้นะ ตรงนี้ ทีนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีแพ็คต่างๆของ Black Friday นะครับ น่าสนใจไหมก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ถามว่าน่าสนใจไหมก็พอได้อยู่นะ สองพัน อันนี้ สามพัน อันนี้อ๋ออันนี้คือขายได้ อันนี้คือขายไม่ได้ ปกติเราจะเปิดแพ็ค สามพัน แต่ว่ามันจะเป็น เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้า อันนี้ลดหลั่นลงมาอยู่ที่แค่ สองพัน เพชรเองนะครับ และเปิดได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะครับ เป็น Black Friday จริงๆ เออ เฮ้ยร้อยหนึ่งน่าสนใจนะ เอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ โอ้เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้า สองตัวเหรอ อันนี้ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้า เฮ้ย อันนี้ก็สนน่าสนใจนะ ถึงจะขายไม่ได้ก็ตาม แต่มันมีโอกาสที่จะออกหนึ่งร้อยห้าได้เหมือนกันฮะ อืม อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ข้ามมาตรงนี้ก่อน การแลกเปลี่ยน Black Friday นะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ ใช้แต้มนี้นะครับ อยู่ที่ สามหมื่น นะ มันคือแต้มอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันฮะ เขาเรียกว่าแต้ม แต้ม Black Friday นะครับ มันเอามาจากไหนพี่ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เหมือนกับว่าต้องซื้ออะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีนึงครับ ใช้ สามหมื่น นะครับ มีโอกาสที่จะได้นักเตะนะครับ จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้มั้ง หนึ่งร้อยห้า เนี่ย Black Friday ดาวเด่น อันนี้เขาเรียกว่าดาวเด่นนะ อาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ หรือว่ามีแค่สามคนนี้ก็ไม่รู้นะ อ่ามีจูดเบลลิงแฮมนะครับ โรลบอง แล้วก็โรนัลดินโญ่นี่ครับ อ่ะสามคนนี้ก็รออยู่ใน Black Friday แน่นอนนะครับ อาจจะมีคนอื่นด้วยแล้วล่ะนะครับ เอ่อ ตรงแต้ม อ่า แต้ม Black Friday มาจากไหนนะครับ ก็เอามาจากการซื้อของในร้านค้าเลยนะครับ อ่า อย่างเช่น อย่างเช่น Black Friday อย่างนี้ อย่าง เจ็ดสองเก้า นี้นะครับ อ่ะ เราจะได้แต้ม Black Friday อยู่ที่ สองพัน นะครับ เออ ตรงเนี้ย ถามว่าซื้อกี่ครั้งมันถึงจะได้ สามหมื่น ก็ สิบห้า ครั้งนะครับ โอ้ <laughs> โอ้ เลยนะ หืม เงิน สิบ ล้านนะครับ เออ อ่ะสิบห้าบาทล่ะสิบห้าบาทได้กี่โอ้ได้สี่สิบนะฮะอ่าพอได้ลุ้นพอได้ลุ้น อ่า สามพันอ่ะแบบว่าใครเฮ้ยใครมีแบบเพชรเยอะนะครับเฮ้ยสามพัน มีพี่อ่ะได้สามพันก็มีสามร้อยนะครับเออได้แต้ม Black Friday สามร้อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะเอ้ยพันสองล่ะพันสองโอ้นี้ใช้ เอฟ ซี Point ในการซื้อได้พันสองจริงๆ เออ อ่ะ สองพันล่ะสองพันล่ะเออคิดว่าคนน่าจะเปิดแพ็คนี้เยอะนะครับได้ร้อยหนึ่งเออตาม เอฟ ซี Point เลยนะครับใช้ เอฟ ซี Point เท่าไหร่ก็คือได้แต้ม Black Friday เท่านั้นแหละนะครับ แสดงว่าจะต้องใช้ สามหมื่น เอฟ ซี Point เหรอถึงจะได้ ถึงจะได้ Black Friday สามหมื่น ขนาดนั้นอ่ะอันนี้เป็นคำนวณอีกทีนึงแล้วกันครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าซื้อในแพ็คนี้เนี่ยมันจะมีแต้ม Black Friday ให้เรานะครับ ของรางวัลสูงสุดของการแลกเปลี่ยน Black Friday คือตัวนี้แหละ สามหมื่น แต่ถ้าใครไม่ถึงนะครับก็จะมีของรางวัลลดหลั่นกันมานะครับอย่างอันเนี้ยนะครับ ห้าพัน ตัว Black Friday นะครับ ซื้อได้สองครั้งนะครับได้ลุ้นร้อยถึงหนึ่งร้อยห้านะครับพันหนึ่งเก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าอะไรประมาณนี้ลดหลั่นกันมาหรือใครรู้สึกว่าโอ้ ไม่ต้องการลุ้นเลยต้องการเงินอย่างเดียวนะครับนี่เลยครับห้าอ่าแปดร้อยตัว Black Friday ครับได้ที่สิบล้าน ซื้อได้สูงสุดคือห้าครั้งก็คือ สี่พัน Black Friday นะครับได้ห้าสิบล้าน ลดหลั่นกันมานะฮะอ่าหมื่นหนึ่งก็มี <laughs> หมื่นหนึ่งก็มี นี่เราก็มีสิบพอดีนะครับได้หมื่นหนึ่งพอดีนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม Top Event ยังมีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าในส่วนของนักเตะเดี๋ยวเราทำคลิป อี พี หน้าแล้วกันครับในการตัดเกรดนักเตะนะครับที่เข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับนะในสัปดาห์นี้ก็คร่าวๆนะครับในการอัปเดตประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนของ skill play ต่างๆหรือแม้กระทั่ง beta นะครับก็มีการ มีการอัปเดต ในเรื่องของ skill play ใหม่แล้วนั่นนี่ครับ เดี๋ยวค่อย มาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับในเรื่องของ skill การเล่นนะครับ Head to Head ที่มันปรับเปลี่ยนที่เป็น patch ใหม่ ต่อจากนี้ไปนั่นเองครับเนาะสำหรับ อี พี นี้นะครับในเรื่องของการอัปเดตก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ